สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนกันอีกนิดนึงนะครับก็คือดาวราหูแล้วก็ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศีนะครับทีนี้เรามาดูกันอิทธิพลของชาวมีนลัคนามีนมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเลขเก้าได้โคจรเดินหน้านะครับไปอยู่ในราศีเมษเป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดูดีมากๆเลยแหละนะครับและไปอยู่ในเรือนการเงินด้วยนำหน้าลัคนาด้วยแปลว่าเรามีโอกาสแนวคิดในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจอะไรมักจะดูออกนอกกรอบที่ดีขึ้นเพราะว่าพฤหัสบดีเนี่ยเวลาโคจรอยู่ในราศีมีนเนี่ยจะยึดติดมากแต่ตอนนี้เดินออกไปที่ราศีเมษมันคือการนอกกรอบนะครับหมายถึงว่าคิดอะไรเนี่ยมักจะมุ่งผลลัพธ์สิ่งต่างๆเนี่ยไปในทิศทางที่มันเป็น ข้างหน้ามากขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ยึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปและดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งราชาโชคเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราค่อนข้างดูดีมีออร่ามีในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ทำให้เรามีการเติบโตการพัฒนาที่ดีไปในอนาคตข้างหน้าทำให้เราสามารถที่จะมีความโดดเด่นนะครับได้รับจังหวะได้รับโอกาสดีๆได้รับความสุขความสมหวังดีๆแต่มันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาขัดมาขวางเราโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเพราะดาวราหูเข้ามาราหูเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศนะครับราศีกุมเนี่ยเข้ามาขัดคุณนะครับขัดโชคขัดลาภขัดเงินขัดทองนะครับมันอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูแย่ไปบ้างในอดีตที่ผ่านมาจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับตุลาคมหลังจากนั้นเนี่ยดาวราหูเนี่ยนะครับจะโคจรเข้ามาทับลัคนาของชาวมีนนะครับมันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียแต่ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับการที่ดาวราหูเนี่ยโคจรทับราศีมีนนะครับมันจะดีตรงที่ว่าอย่างน้อยราหูเข้าราศีมีนเป็นเขาเรียกว่าราหูเข้าวัดนะครับเพราะว่าพฤหัสบดีเป็นเป็นเรือนของราศีมีนนะครับเป็นดาวแห่งศีลธรรมจริยธรรมความถูกต้องความดีงามแปลว่าวัดวาอารามอะไรเงี้ยเวลาราหูหมายถึงอะไรครับโจรหมายถึง อันธพาลหมายถึงสิ่งที่มันเป็นแบบอิทธิพลเวลาโคจรเข้าวัดมันแปลว่าอย่างน้อย มันก็ลดทอนกำลังราหูลงไปบ้างนะครับแต่สิ่งที่มันสะท้อนในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อชาวมีนลัคนามีนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่อนข้างเยอะเลยแหละยิ่งดาวราหูเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศด้วยนะบอกเลยว่าชาวมีนลัคนามีนจะกลับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเพราะราศีอื่นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงละแต่ราศีมีนเนี่ยคูณสองเพราะว่าอะไรครับเพราะราศีมีนเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนเนี่ยมาจากดาวภพวินาศวินาศแปลว่าอะไรพังทลายจบสิ้นนะครับแปลว่าโลกส่วนตัวด้วยอ่าชาวมีนบอกเลยว่าโลกลืมไปเลยนะทีนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวินาศเนี่ยมันหมายถึงอ่าความกดดันมันหมายถึงอ่าเงียบสงบสันโดษ แบบอย่างนี้อยู่แล้วอะแล้วดาวราหูมาทับมันเลยทำให้เรายิ่งมีความรู้สึกกดดันรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกแบบเบื่อเบื่ออยากอยากนะครับนะตอนอยากก็อยากมากๆอยากแบบแบบ จะเอาให้ได้อะทุกอย่างอะนะครับถามว่าเรื่องอะไรทุกอย่างเลยนะครับแต่บางครั้งก็รู้สึกว่าปล่อยวางได้ทุกอย่างเลยเช่นกันเพราะว่าดาวราหูดันมาจากภพวินาศด้วยนะครับราหูแปลว่าความอยากแล้วก็แล้วก็ภพวินาศแปลว่าจบสิ้นบางคนอาจจะงงนะครับไม่ต้องงงมันแปลว่าตอนอยากก็อยากมากตอนไม่อยากก็ไม่อยากเลยแบบนี้เป็นต้นมันคือใช้อารมณ์อ่ะอืมราหูแปลว่าอารมณ์มันเบียนบ่อนเรื่องอารมณ์มันเบียนบ่อนเรื่องความรู้สึกของเราดังนั้นชาวมีนลัคนามีนต้องพยายามใช้สติกับการดำเนินชีวิตให้มากๆยังดีที่ดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวของคุณเป็นตำแหน่งราชาโชคนำหน้าลัคนาไปแล้วมันทำให้เราอ่ะมี เขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามีภูมิคุ้มกันหรือมีสติมีความคิดที่รู้แจ้งรู้ตื่นนะครับที่ดีนำหน้าลัคนาไปแล้วเรามีแสงสว่างเหมือนมี indicator หรือมีไฟฉายมีสปอตไลท์ที่ส่องทางให้เราเดินไปข้างหน้า ชาวมีนรอดแหละพฤหัสนำหน้าลัคนานะครับยิ่งถ้ามาโยกหน้าลัคนานะครับถึงแม้จะไม่มีตำแหน่งแต่ว่ามันก็จะทำให้เราไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับตอนนี้ก็ประคับประคองไปนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องราหูเท่าไหร่มันอาจจะสร้างความอึดอัดบ้างการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือการนิ่งการเงียบความสันโดษหรืออาจจะดูแบบมีโลกลืมไปบ้างอันเนี้ยเราอาจจะต้องพยายามเอ่อทำใจนิดนึงหรืออาจจะมีการเดินทางบ่อยไม่ค่อยอยู่กับที่ชีพจรลงเท้าแบบนี้บ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินนะครับคือดาวอังคารของด้วยดาวอังคารไปอยู่ในราศีมรณะเป็นประด้วย ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการเงินที่อาจจะมีรายจ่ายค่อนมาค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคในเรือนการเงินแปลว่าหาเงินเก่งอยู่แล้วแต่ก็มีรายจ่ายเข้ามาให้เราต้อง จ่ายออกไปเช่นนะครับเราอาจจะต้องซื้อ ตกแต่งบ้านใหม่รีโนเวทบ้านนะครับซ่อมบ้านซ่อมรถนะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพให้เราต้องจับจ่ายนะครับแบบนี้เป็นต้นนะเออแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของข้าวของเครื่องใช้มันอาจจะมีการชำรุดเสียหายให้เราต้องซื้อต้องใช้ใหม่นิดนึงแต่การเงินยังแบบประสบความสำเร็จแบบปังๆอยู่เพราะดาวประจำตัวไปเป็นราชาโชคในเรือนการเงินมันแปลว่าแบบ คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองคิดอะไรมาแบบเงินทองมาหลั่งไหลเข้ามาได้ในหลายๆแบบอะนะยิ่งดาวราหูออกไปแล้วนะบอกเลยว่าการเงินแบบสะพัดแบบ เก้าหรือสิบเต็มไปเลยประมาณนั้นนะค่อนข้างดีมากๆสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนก็ยามมีก็เก็บไว้นิดนึงนะครับพอยามไม่มีเนี่ย หายืมก็ยากนะครับหาใหม่ก็ยากดังนั้นเนี่ยเก็บหอมรอมริบคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ เอ่อ การงานเนาะอิทธิพลการงานนะครับคือราศีธนูก็ครองด้วยดาวพฤหัสบดีอีกแล้วนะครับก็โคจรอยู่ในราชาโชคเนี่ยก็บอกเลยว่ามันกำลังมีโอกาสที่ดีมีความสำเร็จนะครับมีโอกาสในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะว่า ชาวมีนลัคนามีนเนี่ยมีดาวการงานเป็นราชาโชคนะครับแปลว่าเราอ่ะจะมีโชคมีลาภมีตำแหน่งมีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะครับมีการอัพฐานเงินเดือนนะโอ้มีโอกาสอัพฐานเงินเดือนได้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวการงานไปเป็นราชาโชคในเรือนการเงินเนี่ยแปลว่าเราจะได้ฐานเงินเดือนที่มีการปรับมากขึ้นนะครับหรือบางครั้งเราอาจจะมี โอ ที เบี้ยเลี้ยงโอ้เยอะแยะมากมายมีสวัสดิการต่างๆเข้ามาดุจพระราชาประมาณนี้เลยนะครับมันมีอะไรที่มีโอกาสดีๆเข้ามามากๆเลยนะแต่อย่างที่บอกไปว่ามันก็อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยเพราะมันเล็งกับดาวที่อยู่ในเรือนมรณะบางครั้งเราอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างในเรื่องของคำพูดคำจากับเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้หรือมีความกดดันบ้างมันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูซีเรียสดูจริงจังหรือดูแบบเหมือนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ค่อยๆประคับประคองไปเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราทำงานร่วมกับบุคคลอื่นมากๆไม่ได้แปลว่าเราแบบ จะราบเรียบราบลื่นไปซะทั้งหมดมันก็มีปัญหาเข้ามาบ้างให้ต้องจัดการต้องแก้ไขปัญหาอะไรที่ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านไปนะครับเพราะดาวราหูทับลักษณ์ยังไงเราก็ต้องนิ่งเราก็ต้องเงียบเราก็ต้องสันโดษเข้าไว้เราจะได้ไม่มีปัญหากับบุคคลอื่นเนาะมันก็เป็นวิธีแก้ที่ดีอยู่พอสมควรนะครับก็อยากจะบอกชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนว่าพยายาม มี safe zone ของตัวเองเยอะๆแต่นะครับผมคิดว่าบางทีชาวมีนมี safe zone มากเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะเพราะบางครั้งมันอาจจะทำให้เรากดดันทำให้เราเครียดทำให้เราแบบเหมือนเอ่อมีแต่ปัญหาเข้ามาเพราะเราอาจจะรู้สึกว่า เรามีความแบบกดดันมันก็เลยจะมองอะไรไปในทางแบบ ทางลบอะเออประมาณนี้นิดนึงนะเนาะอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องพยายามอย่าไปคิดลบจนเกินไปนะครับเปิดหูเปิดตาเดินทางท่องเที่ยวจะประสบความสำเร็จดีนะครับแล้วก็ผ่อนคลายเรื่องตรงนี้ไปได้บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเป็นเคล็ดให้สำหรับชาวมีนไปแล้วกันเนาะ เอ่อโอกาสการงานเติบโตพัฒนาเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งการอัพฐานเงินเดือนมาเต็มทุกอย่างนะครับเนาะประมาณนี้เรื่องของตัวตนของตัวคุณเองนะแบบรู้แจ้งรู้แจ้งรู้ตื่นนะครับนะเป็นผู้นำที่ดีการสนับสนุนมาเต็มเนาะประมาณนี้แต่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดการอึดอัดบ้างเล็กน้อยประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนนะครับคือราศีกันของด้วยดาว พุธเลขสี่ได้โคจรตกเรือนมรณะเช่นกันนะครับร่วมกลุ่มกับดาวอังคารระมัดระวังช่วงนี้จะมีปัญหามีประเด็นความอึดอัดใจการทะเลาะเบาะแว้งจะนำมาซึ่งปัญหา อาจจะมีโอกาสจบเลิกลากันได้ค่อนข้างสูงแต่ไม่ได้แปลว่าจบและเลิกลาทุกคนนะครับหมายถึงว่าใครทะเลาะกันเนี่ยมันจะหยุดไม่ได้แล้วมันก็จะทะเลาะแล้วก็จะบานปลายแล้วก็จะจบลงไปดังนั้นให้สงบในเรื่องของคำพูดคำจานะครับนะสงบในเรื่องของคำพูดคำจาไม่ต่อร้องต่อเถียงไม่พูดเยอะพูดมากไม่อะไรเท่าไหร่เนาะไม่เนกาทีฟเกินไปอันเนี้ยมันก็พอที่เราจะแบบแก้ไขสถานการณ์ไปได้แต่ไอ้ที่เราแบบอยู่นิ่งจนโลกลืมอันเนี้ยความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ดีนะครับอันอาจจะไม่ดีต่อความสัมพันธ์ได้เพราะว่าอะไรครับการที่คุณนิ่งเงียบห่างหายไป คู่ครองคนรักเขาไม่ได้คิดอย่างที่คุณคิดเนาะเอ่อคนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่าเราคิดอะไรนะและยิ่งชาวมีนลัคนามีนเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกเอาไว้ด้วยเลยแบบทำให้คู่ของคุณอาจจะอยากรู้หรืออาจจะแบบเหมือนกับว่าเอ๊ะเธอแบบเริ่มห่างเริ่มหายเริ่มเงียบแปลว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าคุณไม่สนใจคุณไม่รักคุณมีคนอื่นอะไรแบบนี้เขาจะคิดแล้วก็ไปในทางที่มันเป็นแบบไม่โอเคได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับคุณไม่มีคุณไม่ควรมีระยะห่างเกินไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีนะมันดีแต่ถ้ามีมากเกินไปนะมันจะทำให้คู่ครองคนรักนั้นรู้สึกว่ามันห่างเหินกันหรือเขาคิดว่าคุณไม่รักเขาหรือเขาอาจจะคิดว่าคุณมีคนอื่นคุณคุยกับคนอื่นหรือคุณตีตัวออกห่างได้อันเนี้ยต้องพยายาม balance สมดุลให้มากนะครับอย่าคิดหรืออย่าทำอะไรให้มันแบบมีประเด็นพอมีประเด็นปุ๊บอะนะครับคุณห่างคุณเงียบคุณหายไปเยอะเกินไป แล้วเขาทีเนี้ยเขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจอยากปรับอยากเคลียร์อ้าวทะเลาะกันเพราะว่ามันมีดาวคู่ทะเลาะกันไงถูกไหมอ่าแล้วเราก็กดดันไปอีกเห็นไหมดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าชาวมีนลัคนามีนต้อง balance สมดุลนะครับคุณเงียบคุณสงบคุณอยู่ในที่ของตัวเองอ่ะมันดีก็จริงนะแต่ถ้ามันเงียบมันนิ่งเกินไปสำหรับความรักมันไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าไม่ชัดเจนนะครับแบบเนี้ยเป็นต้นอันนี้คือสิ่งที่ชาวมีนยังคงต้องพยายาม balance สมดุลนะครับอันนี้มันเป็นวิธีแก้เนาะผมก็พยายามสื่อสารให้คุณรู้แล้วว่าคุณต้องพยายาม สม่ำเสมอแล้วก็พยายามอย่ามีโลกส่วนตัวจนเกินไปสำหรับความรักแต่เรื่องงานเรื่องอะไรโอเคได้แต่เรื่องความรักคุณต้องพยายาม open นะครับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ